ครับคราวนี้ intermittent fasting นะครับ ต่อไปเราเรียกว่า IF เนาะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิธีหนึ่งครับทุกคนที่ปัจจุบันนี้เป็นการนำเอามาใช้นะครับในเรื่องของการปรับเกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนัก หรือการดูแลสุขภาพนะครับที่เกี่ยวข้องกับการทำให้ระบบเผาผลาญในร่างกายของเราดีขึ้นนะครับ IF ไม่ใช่รูปแบบการกินอาหารนะไม่เหมือนกับ low carb low fat Mediterranean Dash Diet Plant Based Diet นะครับ IF เป็นเพียงแค่คอนเซปต์เรื่องของการจัดสรรเวลาการกิน แล้วก็เวลาการอดที่สลับกันนะครับ เราถึงเรียกว่า intermittent ซึ่งแปลว่าเป็นช่วงๆนะครับ fasting แปลว่าอดหรือว่าเว้นนั่นเองครับ ถัดมาครับจริงๆแล้วเนี่ยการทำ fasting เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วครับ เพราะว่าอะไรเรามาดูกันช่วงที่เรากินเราเรียกว่าเป็น fed state นะครับ ช่วงนี้เรากินอาหารเข้าไปเนี่ยแน่นอนครับว่าอาหารที่เรากินก็ประกอบไปด้วยแป้งมีน้ำตาลมีโปรตีนนะครับย่อยได้กรดอะมิโน แล้วก็มีไขมันนะครับที่ย่อยได้กรดไขมันเนี่ย โดยเฉพาะน้ำตาลกลูโคสแล้วก็กรดอะมิโนเนี่ยครับเขาเป็นปัจจัยสำคัญเลย ในการที่จะกระตุ้นนะครับในการที่จะกระตุ้นเขาเรียกว่าเรื่องของ ฮอร์โมนอินซูลินนะครับในร่างกายของเรานะครับหมอขออนุญาตย่อตรงนี้ลงก่อนนะครับก็คือฮอร์โมนอินซูลินนะครับในร่างกายของเราเนาะให้ ออกมามากขึ้นนะครับหน้าที่ของอินซูลินคืออะไรคือการที่เขานะครับทำหน้าที่ในการเก็บสารอาหารที่เราได้รับเข้ามานะครับให้อยู่ในรูปของพลังงานสำรองนะครับได้แก่ไกลโคเจนที่ตับแล้วก็ที่กล้ามเนื้อรวมไปถึงนะครับมีการสะสมพลังงานส่วนเกินนั้นนะครับในรูปของไขมันที่เนื้อเยื่อไขมันอีกด้วยนะครับเวลาที่เรางดกินก็คือช่วงที่เราไม่ได้กินอะไรแล้วนะครับเราเรียกว่าเป็นช่วง fast state นะครับก็คือระดับฮอร์โมนอินซูลินก็จะลดลงนะพออินซูลินลดลงปุ๊บร่างกายของเราก็จะ switching ครับก็คือเปลี่ยนมาใช้พลังงานสำรองที่เราเก็บไว้นะครับในรูปของไกลโคเจนจากตับใช่ไหมนะครับตับก็จะมีการสลายไกลโคเจนออกมาให้เป็นน้ำตาลนะครับเราเรียกว่า ภาวะไกลโคไลซิสนะครับแล้วก็ รวมไปถึงที่กล้ามเนื้อถ้าทำ fasting อย่างเดียวเนี่ย ไกลโคเจนที่กล้ามเนื้ออาจจะไม่สลายออกมาให้เป็นพลังงานครับอาจจะต้องมีการกระตุ้นให้เกิดเรื่องของการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้ออย่างเช่นการที่เราไปเดินไปวิ่งการออกกำลังกายการ movement ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีไกลโคเจนสะสมในกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนพลังงานสำรองแหละให้เรา movement ให้เราวิ่งให้เราเดินให้เราเคลื่อนไหวนะครับทั้งหมดนี้ฮะเราจะเห็นว่าร่างกายของเราก็จะอยู่ใน2ภาวะนี้ครับก็คือ fed state แล้วก็ fasted state นะครับทุกคนทำ fasting กันอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าระยะเวลาอาจจะแตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับ อินซูลินจึงเป็นฮอร์โมนสำคัญเลยในการที่จะควบคุมเรื่องของระบบการใช้พลังงานในร่างกายของเรานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้น้ำตาล การใช้ไขมันนะครับ ถือว่าเป็น regulator ที่สำคัญ เป็นตัวควบคุมที่สำคัญของน้ำหนักและก็ไขมันในร่างกายของเราครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ใครที่ติดตามเพจหมอมานะครับ รวมถึงเพจของคลินิกหมอนะครับ Dr. Weight Wellness Clinic เนี่ย ก็จะเห็นว่าเราให้ความสำคัญพูดถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาฮอร์โมน imbalance นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง insulin resistance ภาวะการดื้ออินซูลินเนี่ยเป็นสาเหตุที่สำคัญทำให้เราเกิดการสะสมไขมันส่วนเกินหรือโรคอ้วนนะครับ ซึ่งคอนเซปต์ calorie in calorie out นั้นอาจจะถูกพูดถึงน้อยลงในปัจจุบันครับ เพราะว่า calorie is not calorie ครับ calorie จากอาหารที่มีประโยชน์ อย่างเช่นเรากินอกไก่100 กรัม อย่างนี้ใช่ไหมครับ อาจจะให้แคลอรี่ประมาณสัก 150 ถึง 200 กับเรากินโดนัทครัวซอง 1 ชิ้นให้แคลอรี่เท่ากันอ่ะลองถามทุกคนสิครับว่าอาหารประเภทไหนที่ทำให้เราอ้วนได้ง่ายกว่า ทุกคนก็ต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าอาหารประเภทครัวซองโดนัทหรือฟาสต์ฟู้ดใช่ไหมครับ นั่นเป็นเพราะว่าแคลอรี่ที่เท่ากันนั้นแคลอรี่จากอาหารที่เป็นกลุ่ม refined carbohydrate นั้น มีผลกับฮอร์โมนในร่างกายของเรามากกว่านั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกระตุ้นอินซูลินครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย obesity จึงเป็นฮอร์โมน imbalance นะครับ เป็นปัญหาสำคัญที่เกิดจากความผิดปกติของฮอร์โมน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันนี้ก็คือเรื่องของภาวะดื้อต่ออินซูลินนั่นเองครับ เวลาที่เรา fast เกิดอะไรขึ้นมาดูถัดมานะครับ เวลาที่เรา fast หรือไม่กินนะครับ สิ่งสำคัญเลยจำได้เนาะ ระดับฮอร์โมนอินซูลินนะครับในร่างกายของเราก็จะลดลง ระดับฮอร์โมนกลูคากอนนะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้มาจากตับอ่อนก็จะมากขึ้นนะครับ มีผลกับไกลโคเจนที่ตับนะครับทำให้ไกลโคเจนที่ตับนั้นนะฮะ มีการสลายไปนะครับ แต่ว่าในช่วงถัดมานะครับ ระยะเวลาถัดมาหลังจากที่ไกลโคเจนบางส่วนถูกสลายไปแล้วเนี่ย จะมีสัญญาณนะครับกระตุ้นให้ adipose tissue หรือว่าเนื้อเยื่อไขมันนะครับ ที่บริเวณใน หน้าท้องต้นแขนต้นขานะครับที่สะสมในร่างกายของเรานั้นเกิดการสลายออกมานะฮะนั่นแปลว่าเราต้องมี lower insulin แล้วก็มีกลูคากอนที่มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะฮะก็คือการมีกลุ่มฮอร์โมนที่กระตุ้นนะครับ ให้เกิดการหลั่งพวกกลุ่มสารสื่อประสาท อะดรีนาลีนเนาะอะดรีนาลีนนะครับที่เซลล์ไขมันเนี่ยทำให้เกิดภาวะการสลายไขมันนะฮะหรือที่เราเรียกว่าเป็น fat burn หรือภาษาทางด้านหมอหรือภาษาทางด้านวิทยาศาสตร์เขาจะเรียกว่าเป็น lipolysis เนาะให้เกิดการสลายออกมาเป็นกรดไขมันให้ร่างกายเรานำเอาไปใช้นะครับแล้วก็เป็นกลีเซอรอลให้ตับเอาไปสร้างเป็นน้ำตาลนะฮะซึ่งกรดไขมันนี่แหละครับบางส่วนนั้นจะถูกเอาไปใช้นะครับที่เซลล์กล้ามเนื้อเซลล์กล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อหัวใจนะครับเซลล์ต่างๆที่สามารถใช้ได้ บางส่วนจะถูกลำเลียงไปที่ตับครับไปเปลี่ยนเป็นสาร ketone body เพราะฉะนั้นทุกคนครับผลิต ketone body ได้อยู่แล้วเนาะ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับไม่ได้แปลว่าเอ้ย การที่เรามี ketone body ในเลือดนั้นเป็นสิ่งที่ผิดปกติทุกคนมีภาวะที่เรียกว่าเป็น physiological ketosis หรือว่า nutritional ketosis เกิดขึ้นอยู่แล้วครับ เพียงแต่การกินอาหารที่ทำให้ร่างกายเราสามารถสร้าง ketone body ได้มากขึ้นนั้น เราเรียกรูปแบบนี้ว่า ketogenic diet นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปที่หมออธิบายให้ฟังนะครับ ทางบ้านนะฮะมีคำถามไหนนะครับถามเข้ามาได้เลยนะในช่วงที่เราไลฟ์กันอยู่นะครับ ก็จะได้เป็นการพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ก็ เรารู้จักกันแล้วนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องความหมายของ IF นะฮะในปัจจุบันนี้รวบยอดเป็นยังไงหมอสรุปให้ฟังแล้ว แล้วก็การที่เราทำ fasting นั้นจริงๆแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเรานะครับ การทำ fasting มีผลอย่างไรกับฮอร์โมนก็คือที่สำคัญคือ 2 ตัวครับ ก็คือ lower insulin นะครับ แล้วก็ higher glucagon ส่งผลให้เกิดการใช้ไกลโคเจน หรือน้ำตาลสะสมในร่างกายที่ตับ รวมไปถึงกระตุ้นให้เกิดการสลายไขมันสะสมที่เนื้อเยื่อไขมันของเรานะครับ เอาละครับ ถัดมาเราจะมาดูกันนะครับว่า ชนิดของการทำ IF ในปัจจุบันนี้ในงานวิจัยนะครับ ทั้งหมดที่สรุปมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ หลายๆคนก็เคยได้ยินว่าโอ้ IF มีหลายประเภทนะฮะแต่ในข้อมูลล่าสุดนะครับจากวารสารการแพทย์นะครับ Nature Review Endocrinology นะครับในปี 2022 ที่ผ่านมาเนี่ยเขาสรุปว่าหลักๆแล้วนะครับในการศึกษาที่ผ่านมาพบ intermittent fasting หลักๆ มี 3 รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกเลยนะฮะเราเรียกว่า alternate day fasting หรือย่อว่า ADF นะนั่นแปลว่าเราจะมีวันที่เรากินปกติเลยนะครับ สลับกับวันที่เราทำ fasting นะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ทำ fasting แบบไม่กินอะไรเลย 100%ครับ วิธีง่ายที่สุดก็คือเขาจะเรียกว่าทำ modify alternate day fast ครับ คือกิน 1 มื้อต่อวัน แคลอรี่อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 500-600 แคลอรี่ หรือพูดง่ายๆว่ากิน 1 มื้อต่อวันนะครับ one meal a day นั่นเองทำสลับกันนะครับ เป็น alternate day fasting นะ วันที่ fast day นะครับ ก็จะทำมีทานอาหาร 1 มื้อนะครับ หรือมีแคล total อยู่ที่ไม่เกิน 500 กิโลแคลอรี่นะครับ วันที่ feast day ก็คือวันที่กินเนี่ยเขาก็กินปกตินะครับ ไม่ได้มีการจำกัดรูปแบบอาหารอะไรนะฮะ alternate day fast ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการทำ intermittent fasting นะครับสำหรับการลดน้ำหนักที่มีการพูดถึงแล้วก็มีข้อมูลเยอะนะฮะ หลายๆ คนอ่านจากเพจหมอก็จะเห็นว่าการทำ alternate day fasting 36 ชั่วโมงเนี่ยก็มีผลกับร่างกายของเราให้เกิดข้อดีหลายอย่างเช่นกันครับ ถัดมาครับรูปแบบที่ทำง่ายหน่อยนะฮะไม่ได้เข้มข้นมากเหมือนกับวิธีแรกก็คือการทำ5ต่อ2 diet นะครับก็มีวันที่ fast 2วัน สลับกับวันที่กินปกติ 5 วัน ซึ่งวันที่ fast 2วันนี้อาจจะเป็น consecutive day ก็คือ 2 วันติดกันก็ได้นะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยทำติดกันครับ จะเป็นการทำ1วันนะสลับกับกินปกติประมาณสัก 3 วัน 2 วันนะครับอย่างนี้ฮะก็คือพูดง่ายว่า 7 วันจะมีวัน fast 2วันนะครับวัน fast 2วันก็จะกินน้อยๆหน่อยครับก็จะกินอยู่ที่ประมาณ 500 ไม่เกิน 1,000 แคลอรี่นะครับวันที่กินก็กินปกติครับก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับที่มีการทำเยอะเหมือนกันครับก็ทำได้ง่ายนะฮะ คราวนี้ครับรูปแบบที่3นะครับรู้สึกว่า รูปหมอจะบังข้อมูลเดี๋ยวเราจะเอารูปหมอออกไปนะครับโอเค รูปแบบที่3นะครับเราเรียกว่าการทำ alternate day <laughs> การทำ time restrict eating นะครับtime restrict eating แปลหรือย่อว่า TRE นะครับเป็นรูปแบบที่พวกเรารู้จักกันดีมากๆเลยก็คือ IF 16/8 นั่นแหละครับมีช่วงจำกัดการกินในแต่ละวันไม่ให้เกิน 8 ชั่วโมง แล้วก็มีช่วงการ fast อยู่ที่ 16 ชั่วโมงครับ เราจะเรียกว่า time restrict feeding หรือ time restrict eating ก็ได้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงเลย ก็คือช่วง eating window หรือว่า eating period ครับ เป็นช่วงที่เรา อนุญาตให้เรากินอะไรได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณสัก 2-3 มื้อเนาะ แล้วก็ช่วงที่ fasting นะครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงหลังจากมื้อสุดท้ายที่เราทานแล้วจนกระทั่ง เริ่มต้นนะครับ ก่อนที่จะกินมื้อถัดไปในวันถัดไปนั่นเองครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับ การทำ intermittent fasting นี้นะฮะในงานวิจัย 3 รูปแบบนี้นะครับ ใน Nature Review เนี่ยเขาก็สรุปออกมาว่า ทำให้การลดการกินพลังงานจากการกินเนี่ยประมาณ 10-30%นะครับต่อวันเนาะถ้าเทียบกับรูปแบบการกินปกติ แล้วก็สัดส่วนของ macronutrient ก็คือ <coughs> carb โปรตีน fat ไม่ได้ต่างกันนะครับ micronutrient เนี่ยยังไม่มีข้อมูลนะฮะก็คือพวกวิตามินแร่ธาตุต่างกันหรือไม่แต่จากประสบการณ์ ความเห็นส่วนตัวของหมอต่างกันแน่นอนครับ ยิ่งเราทำ IF fasting นานๆนะฮะโอกาสที่เราจะกินอาหารได้มากพอได้หลากหลายได้ครบถ้วนเนี่ยจะน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะพร่องกลุ่มที่เป็นวิตามินแร่ธาตุ micronutrient มีโอกาสเยอะมากๆเลยครับ รูปแบบส่วนเรื่องของการดื่มน้ำนั้นก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ Body weight ครับ การทำ alternate day fast เนี่ยลดได้ประมาณ 4-8%นะฮะ แล้วก็การทำ5ต่อ2 diet นะครับ โดยรวมก็ประมาณ 4-8%แล้วก็ TRE จะน้อยหน่อยนะครับ ก็ประมาณ 3-4%ในงานวิจัยนี้นะครับ Body composition นะฮะ ก็คือองค์ประกอบร่างกายเราพบว่าการทำ IF นั้นช่วยลดไขมันใต้ชั้นผิวหนังครับหรือ subcutaneous fat mass ได้นะแต่แล้วก็ที่สำคัญนะฮะลด visceral fat ได้ด้วยก็คือไขมันที่อยู่ในช่องท้องของเรานะซึ่งตัวนี้เป็นไขมันที่มีผลนะครับกับเรื่องของการสร้างสารก่ออักเสบในร่างกายมากมายนะครับแล้วก็ lean mass หรือมวลกล้ามเนื้อหรือ fat free mass นะครับในการทำ intermittent fasting เนี่ยจากข้อมูลงานวิจัยที่ผ่านมาพบว่ามีแนวโน้มที่จะลดลงด้วยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาเราทำ IF เนี่ยก็มีโอกาสที่มวลกล้ามเนื้อจะลดลงด้วยนะ การที่เรา combine หรือออกกำลังกายร่วมด้วยนะครับ มีข้อมูลการศึกษานะที่ผ่านมาซึ่งหมอได้ไปรีวิวมาแล้วเนี่ยก็พบว่าช่วยในการที่จะ preserve นะครับหรือรักษามวลกล้ามเนื้อของเราไว้ได้นะครับ หรือเรียกว่า fat free mass นั่นเอง ในส่วนของทางด้าน anti aging ล่ะ ผลของการชะลอวัยกับ IF นะครับ พบว่าการทำ intermittent fasting นั้นนะครับ โดยภาพรวมก็ลดเรื่องของ oxidative stress อนุมูลอิสระได้นะครับ ซึ่งเขามีการตรวจ ตัวที่เรียกว่าเป็น oxidative stress marker ในเลือดนะครับ แต่ผลเรื่องของ inflammation นั้นยัง consistency ครับ คือจากการศึกษาที่ลงใน Nature Review ครั้งนี้เขาพบว่าไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ทั้งการดูค่าที่เป็น <clears throat> inflammatory marker อย่างเช่น tumor necrosis factor alpha interleukin 6 นะครับ C-reactive protein หรือแม้กระทั่งตัว homocysteine ก็ตามนะครับ cardiovascular มีอะไรบ้างนะครับ ก็แนวโน้มก็อาจจะพบว่าบาง paper นะครับที่เขารีวิวมาก็พบว่าลดความดันได้นะครับ ลด LDL cholesterol ลด HDL cholesterol หรือเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ลดไตรกลีเซอไรด์การคุมระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้นนะครับ โดยภาพรวมแล้วเราก็จะเห็นว่าการทำ intermittent fasting นะฮะจากงานวิจัยครั้งเนี้ยเขาบอกว่าลดน้ำหนักได้ประมาณ 3-8%นะครับจาก baseline อย่างเช่นตั้งต้นอ่ะสมมุติตั้งต้นเรามาน้ำหนักประมาณ 100 กิโล การทำ IF นะครับ3วิธีนี้นะครับ ซึ่งเขาไม่ได้สรุปว่าวิธีไหนนะ ภาพรวมเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 3-8 กิโลนั่นเองครับ แต่ถ้าเราดูนะครับชนิดของ IF แล้วนะฮะเราจะพบว่าการทำ alternate day fast กับการทำ5ต่อ2 diet เนี่ยก็จะช่วยนะครับมีเปอร์เซ็นต์เรื่องของ weight loss ที่มากกว่าเช่นกันนะฮะในช่วงประมาณสมมุติเราเริ่มทำ IF ในช่วงประมาณ 2-3 สัปดาห์แรกนะฮะน้ำหนักเนี่ยจะลงประมาณสัก 3-4%ตีง่ายว่าประมาณ 5%แล้วกันนะครับ ถ้าถัดจากนั้นประมาณ 6-8 สัปดาห์เป็นต้นไปพูดง่ายว่า IF ประมาณเดือนหนึ่งน้ำหนักลงประมาณ 3-5% IF 2 เดือนขึ้นไปน้ำหนักนะฮะจะลงประมาณสัก 6-8% นะฮะภาพรวมจะอยู่ประมาณสัก 3-10%นั่นเองครับ การที่น้ำหนักจะลดลงมากน้อยแค่ไหนนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทำ IF อย่างเดียว เรารู้เนาะขึ้นอยู่กับเรื่องของอาหารการกินที่เรากินนะครับ ไม่ใช่แค่ when to eat what to eat สำคัญนะครับ ชนิดของ intermittent fasting ระยะเวลา fasting ที่เราทำการออกกำลังกายนะครับ การนอนหลับพักผ่อนความเครียด ยาที่เรากิน ภาวะสุขภาพต่างๆอีกด้วยนะครับ คราวนี้ฮะเราจะเห็นว่าข้อมูลจากวิจัยเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำกันแค่ประมาณสักไม่เกิน 12 เดือนใช่ไหมครับ คราวนี้มีไหมข้อมูลการศึกษาที่พบว่าเฮ้ยทำ IF แบบระยะเวลาที่นานกว่า 12 เดือนนะครับ อันนี้หมอก็ไปค้นมาให้ดูนะครับ โอเคคราวนี้นะครับเราก็มาดูข้อมูลนะฮะจากวารสารการแพทย์ JAMA Network นะครับในปี 2021 นะครับที่ลงมานะครับล่าสุดเหมือนกันโอเคเดี๋ยวขออนุญาต โอเคขออนุญาต move รูปมานะฮะตรงนี้นะ เราก็จะเห็นว่านะครับ เขาสรุป นะครับ IF ทั้งหมดเนี่ยก็คือมีทั้งหมด 11 งานวิจัยเป็น 11 Meta Analysis ก็คือ 11 งานวิจัยแบบสังเคราะห์นะครับที่มีการศึกษาวิจัยที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ IF กับลดน้ำหนักเนี่ยประมาณ100อยู่ที่ 130 การศึกษาวิจัยครับระยะเวลาที่นานที่สุดก็อยู่ที่ประมาณ 12 เดือนนะฮะจะเห็นได้ว่าปีหนึ่งเลยทีเดียวนะครับซึ่งผลนะฮะเราก็จะเห็นนะฮะเป็นตัวเลขมากมายพวกนี้ไม่ต้องสนใจนะฮะหมอสรุปให้ฟัง IF ทั้ง 3 แบบนั้นนะฮะมีการศึกษาวิจัยตั้งแต่ 1 เดือนถึง 12 เดือนเนี่ยก็พบว่ามีผลนะครับในการที่จะช่วยลดน้ำหนักช่วยลดมวลไขมันแล้วก็ค่าเลือดต่างๆนะครับได้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับคราวนี้ถ้าเราดูเกี่ยวข้องกับเรื่องของลดน้ำหนักในผู้ที่มีโรคอ้วนโดยตรงนะฮะยกมา 3 งานวิจัยนะครับมีการศึกษาตั้งแต่ปี 2016 2017 แล้วก็ 2020 นะฮะเราก็จะพบว่าวิธีที่เขาทำนั้นก็คือ IF แบบ alternate day fast แบบ TRE TRF TRE นะครับส่วนใหญ่ก็จะเปรียบเทียบกับการทำ caloric restriction ก็คือการลดแคลอรี่ที่กินต่อวันนั่นเองครับระยะเวลาการศึกษามีตั้งแต่ประมาณ 6 เดือนนะครับจนกระทั่งถึง 24 เดือนเลยก็พบว่ามีผลในการช่วยลดน้ำหนักเนาะช่วยลดไขมันสะสมในร่างกายได้เช่นกันนะฮะจะเห็นว่าการศึกษาวิจัยทั่วโลกที่เกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนักใน IF นั้นก็ได้ข้อมูลที่ดีนะทุกคนถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะปรับประยุกต์ให้เหมาะกับเรานะครับ